ตอนนี้เรานั่งรถรางมากันที่
สวน
ด้านในของสวนนงนุช
ใช่ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นพวกบอนไซนะคะ ตอนนี้
เรือนเนอร์เซอรี่ชมสวนชวนชม
เนอร์เซอรี่ค่ะ
ชวนชมนะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เราไปแวะที่สวนกระถางกับสวนสับปะรดสีถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เรามากันหลายคนมาประมาณ 15คน
นี่ มะพร้าวทะเลนะคะ ตรงนี้แล้วก็สับปะรดสีนะคะ สวยมากเลยทุกคน
ใช่ อันนี้สับปะรดสีเขาก็จะทำเป็นชั้นๆเหมือนต้นคริสต์มาส
โป๊ยเซียนนะคะ
นี่แคนตัสค่ะ แคนตัสฝั่งนี้เป็นสวนแคนตัส
ใช่
นี่เขาก็จะพาเราวนล้อนะคะ
กระถางสับปะรด
โอ้ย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 เฉียวเฉียวเฉียว
นี่สับปะรดสีสับปะรดสี
สวัสดีค่ะทุกคน
เยอะมาก
สวัสดีสองคนค่ะสองคนที่เข้ามา
สวัสดีแฟนคลับทั้งสองคนที่เข้ามาติดตามรับชม
พวกเรา
พวกเรานะตอนนี้
เราไม่ได้ไลฟ์งานละ
ใช่แล้วเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อวานก่อน
เอาเหรอ พี่ฝน พี่ฝันไลฟ์เหรอ
ใช่ยำวุ้นทำยำวุ้นเส้นกินกันที่ริมคลอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ ตอนนั้นดิฉันไม่อยู่
เธอนั่นแหละ จะหลงให้ใครอ่ะเพราะว่า
เมื่อวาน
อ๋อ
ก่อน
ก็ถ่ายสามคน
จริงๆเรามากับป้าดานะ แต่ป้าดานั่งอยู่ไหน นั่งอยู่นี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะนี่ เอวาหลับไปแล้ว
นี่ค่ะ
แล้วก็ป้าใหญ่
กับสองแฝดป้าใหญ่ค่ะ
อ่า
บอสบอส
บอสนะคะ นี่นะคะ
นี่เป็นสวนพันไม้กล้วยไม้
อันนี้ก็เป็นโรงเรือนปลูกเพาะปลูกนะ
พันไม้เลี้ยง ไม่เลื้อย
อันนี้ไม้เลื้อย
เลี้ยงเลื้อยเลื้อย
เลื้อย 5คน
เลื้อยเลื้อย
เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ นี่นะคะ เราจะเข้าชมสวนอีกต่อแล้วนะคะ ทุกคน ก็คือไม่ต้องเดินค่ะ นั่งค่ะ นั่งชมไปเรื่อยๆอากาศ
ไหวค่ะเดินไม่ไหว
กว้างมาก
เย็นมา อากาศไม่ได้ร้อนมาก
ไม่กว้างเท่าไหร่แค่พันกว่า
ไม่มากเท่าไหร่แค่
พันกว่า
อะไรคะ
พันกว่าไร่
อ๋อ ไม่ใช่ หมายถึงว่าอากาศไม่ได้ร้อนมากค่ะ คุณยาย ไม่ได้ว่าเนื้อที่เท่าไหร่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ เธอจะได้เห็นหน้าฉันแล้วก็ตอนนี้แหละฉัน
การตัด
มาเต็มจอเลยสวยอ่ะ
ค่ะ อันนี้แคนตัส อุ้ยสวยมากเลยเธอ นี่ทุกคนอาจจะเวียนหัวลายตานิดนึงนะ เพราะว่ารถมันวิ่งอยู่
เนี่ยเป็นสีสี
คือเราก็วิ่งไปเรื่อยๆ แคนตัสอะสวยมาก
ดู
นี่นะคะ
นี่นี่นี่สวยอ่ะ
พี่ฝันดูดิว่าทำไมคอมเมนต์มันไม่ขึ้น พี่ฝันลองดูดิว่าคอมเมนต์ขึ้นไหม
คู่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแคนตัสนะคะ เขาทำเป็นแบบต้นคริสต์มาสเลยอ่ะ เป็นชั้นๆเลย นี่ หูใหญ่มาก
ขึ้นไม่ไป
ใหญ่มาก สวยมาก ตอนนี้เราก็จะเริ่มเข้าสู่สวนไดโนเสาร์นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบต้นโอลีฟ เขาบอกว่าราคาต้นเป็นแสน นี่น่าจะต้นเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย ต้นใหญ่มาก บอกที่นี่มีต้นโอลีฟประมาณต้นมะกอกประมาณ 300กว่าต้น ก็คูณไปเอาตีไปต้นละแสนก็ เท่าไหร่นะพี่ฝัน 300 ต้น 300ล้าน
โอ้เดี๋ยวนะเครื่องคิดเลขกำลัง
300กว่า30ปะ30กว่าล้านนะคะ คือใหญ่ใหญ่มากใหญ่จริงๆ แล้วเป็นต้น olive ที่เขานำเข้าจากจังประเทศสเปนนะคะ นี่นะคะ ก็คือจะแดดจะเปรี้ยงนิดนึง ทุกคนมองไม่ค่อยเห็นหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นหุบเขาไดโนเสาร์นะคะ หุบเขาไดโนเสาร์นะคะนี่โอ้โห ใครเคยมาเที่ยวสวนนงนุชแล้วพลาดไม่ได้แน่นอน นะอีฝันยังพลาดไม่ได้เลย มากี่รอบ
ใช่จำไม่ได้แล้วค่ะ
ใช่ ก็จะมีชื่อไดโนเสาร์แต่ละตัว อยู่ข้างล่างสายพันธุ์นะ
แต่ละสายพันธุ์
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องกล้องบีบีนะคะ แสงมันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ เพราะว่าเราอยู่บนรถ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถรางชมสู่ภูเขาไดโนเสาร์นะคะ นี่นะคะ
นี่ไดโน
นู่นเสาร์นะคะ ให้เราเดินตอนนี้ก็คงไม่ไหวอะค่ะ
นี่แหละเดี๋ยวก็ปล่อยเราลงแล้วก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะปล่อยเราแล้วค่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็จะปล่อยเราปั๊บเลยค่ะ
จะปล่อยเราไปเลี้ยงไดโนเสาร์เหรอ
เขาจะปล่อยเราไปเลี้ยงไดโนเสาร์นะคะ ทุกคนก็คือจะไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ตรงนี้นะคะ นี่ แต่ละสายพันธุ์เขาก็จะมีชื่อบอกอยู่จ้า
เอาพามาบอก
คือเราจะเดินก็ได้ หรือเราจะ
ไดโนเสาร์ค่ะ
นี
ไดโนเสาร์อ๋อ
่ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆเขามีชื่อด้วยนะมาสคอตอ่ะเขาชื่อว่าเด็กบ้านนอกเขาไม่ใช่เด็กในเมือง
ค่ะ เออ
เออดีสวัสดีค่ะ ไปเที่ยวไหนกันเอ่ย คนเยอะมาก แต่เขาบอกว่าอันนี้
ว้ายตัวนี้มีเสียงด้วย
อุ้ยอันนี้มีเสียงด้วยนะเธอ13 คน รอก่อนนะแม่ รอก่อนนะ ลงได้ยัง โอเค ลงได้ค่ะ
เอารถลง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเอารถลงก่อน
เหนื่อยกันแล้วไม่อยากลง
<laughs> อยากจะนั่งกันต่อ
เฮ้ยมีเสียงด้วยลงมาฟัน
มันต้องลงฝั่งนั้นน่ะ
ลงอีก5 นาทีเดี๋ยวรถก็มาแล้ว
ไม่เหนื่อยแล้วไม่อยาก
ไป
อ๋อ อันนี้จุดที่สองแล้วพี่กุ๊ก คือเขาจะปล่อยลงตรงนี้จุดที่สองแล้วก็กลับที่เดิม
ใจก็วัน
ตรงนี้แหละ
ไป
นี่นะคะ
อย่าทักให้ชะงักสิแล้วมันก็เสียหลัก 991ค่ะ
นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน ขอเดินเลาะไปก่อน เพราะว่าลงผิดฝั่ง นี่อันนี้กรุ๊ปทัวร์ของเรา 15 คนจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ นี่น้องอิซามุ อิซามุ อิซามุทักทายดิทักทายแฟนคลับ นี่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 อันนี้น้องโยโย่นี่มาซารุแล้วก็นี่น้องยูมิยูมิ say hi say hi เริ่มร้อนแล้วค่ะ เริ่มร้อนละเริ่มง่วงละ พี่เอ็มอันนี้ไปแล้วค่ะคนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะคนนี้ไปคนแรกเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน หลบเข้าข้างทางก่อน
หลบรถก่อนหลบรถก่อน
หลบรถก่อนค่ะ
ก้าวไปใหญ่ก้าวก้าวบันไดก้าวบันไดสูงสูงโอเค
ป้าใหญ่ก้าวค่ะ ว้าคือเอ็มขึ้นมาก่อน
น้ำไม่ใหญ่ ปุ๊บอ่ะปุ๊บ
เข้าห้องน้ำก่อนได้นะพี่ฝัน
ปุ๊บไหน
พี่อย่าป้าใหญ่เขาจะขึ้นเข้าห้องน้ำ
เราลงทีเดียวเหมือนกันเลยเหรอ
ไม่อันนี้มันเป็นจุดสุดท้ายแล้วไงพี่ไผ่พอเสร็จปุ๊บมันก็จะออกข้างนอกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน พี่เอวาหลับไปแล้ว ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปจุดสุดท้าย พี่เอ็มเดี๋ยวเราก็ไปแล้วอ่ะเราไม่ต้องกลางเนาะ ตรงนู้นก็จะมีจุดนั่งพักนั่งดื่มนั่งดูนะคะนู่นก็จะตัวไดโนเสาร์ใหญ่นะ ใช่ตรงนี้ก็จะมีสายพันธุ์ต่างๆแล้วก็จะมีเสียงด้วย อันนี้เป็นจุดรอรถค่ะถ้าเราไม่ไปไหนเราก็ขึ้นได้เลย แล้วเราต้องไปรอตรงนู้นไปรอขึ้นตรงนู้นต่อ เดี๋ยวตอนนี้ให้เขาเข้าห้องน้ำกันก่อน ป้าเดินไปนั่งนู้นก็ได้กับป้าอึ่งอ่ะนู่น เพราะว่าเขารอเข้าห้องน้ำกันอยู่
โดนเหยียบ
อันนี้นั่งชมทัศนียภาพกันหน้าห้องน้ำนะคะไม่มีอะไรค่ะ
ชมไดโนเสาร์ค่ะดูไดโนเสาร์ตัวนั้นตายแล้วค่ะทุกคน ดูตัวกินเนื้อ
นี่ใครเข้าป้าใหญ่เข้าเหรอ
ดูตัวกินเนื้อเขากินไดโนเสาร์ตัวนี้ค่ะ
พี่ไพบอกไปช่วยปั๊มหัวใจก่อน
ปั๊มหัวใจนะปั๊มเลย
ไม่ขึ้นแล้ว
พี่ไพเขาไม่ให้ขึ้นนะพี่ไพเขาไม่ให้ขึ้นนะ <laughs> แกคนแก่
ไปปั๊มหัวใจช่วยสักหน่อยเนาะ
ระวังโดนจับกินนะพี่ไพ
เดี๋ยวมันจะงับเอานะ
ตอนแรกเขาจะไม่ลงกันเขาบอกแล้วไพบอกว่าอันนี้จุดสุดท้ายแล้วต้องลง
อ้าวมันต้องลงอยู่แล้ว
ต้องลงอยู่แล้วไม่งั้นเขาจะพากลับออกข้างนอก
ว่าตัวไหนมันร้องอ่ะ
นี่ไงตัวนี้
ตัวนี้ค่ะตัวใหญ่
ทางจังเลยอ่ะ
ทุกคนไดโนเสาร์น่ากลัวมาก
มากมาก
มาก
แล้วนู่นอ่ะ
มาก
เอาขึ้นบันไดข้างบนอ่ะไปด
สวัสดีค่ะ
ู
ใครไปเที่ยวปีใหม่ที่ไหนกันบ้างคะ
ไปเข้าไป ตรงห้องอาหารอ่ะแถบนู้นอ่ะมันสวยมากเลยมันเป็นสวนลงไปอ่ะ
อันไหนคะอันไหนคะ
อ่
ไปเดิน
ต้องขึ้นลอยฟ้าเพราะมันจะเห็นวิวข้างบนใช่
างั้นเดี๋ยวค่อยพาเขา ใช่ เห็นรถเข็น
หนูเป็นแฟนคลับพี่ชิหนูขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปรอตรงนู้นกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน อันนี้ก็จะมีแบบคนเยอะเลยตอนนี้ก็คือตรงนี้เป็นจุดลงรถแล้วเขาก็จะให้ทุกคนเข้าไปถ่ายรูปในหุบเขานะคะเนี่ยก็จะมีรูปปั้นไดโนเสาร์เยอะแยะเลย ตรงนี้ก็จะเป็น นี่มีสะพานสลิงให้ไปถ่าย ตรงนี้ก็จะมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆเอาป้านั่งลงรอดิ เอาเข้าห้องน้ำกันอยู่ เดี๋ยวรอรถคิวต่อไปเอา วางข้างๆวางข้าง เอวาหมดสภาพค่ะ
ไป
เดี๋ยวเรา
ที่พักเลยเหรอ
ฮะแล้วก็เดี๋ยวก็กลับที่พักเลย
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้แม่สัตหีบอ่ะ
ไกลปะ
ไม่รู้ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นที่ขายของฝากป่ะ
ฮะ
ตรงนี้หน้าขายของที่ระลึก
ไดโนเสาร์ ฮอลเลส
สวัสดีค่ะ
มีอะไรช่องไหน
ฮะ
ไปช่องไหน
ในช่องไอ้นี่ ช่อง Chic Chic Channel วันก่อนพี่ฝนกับพี่ฝันไลฟ์สดทำอะไรนะยำไปเดี๋ยวขออนุญาตนะคะทุกคน
หนูไปซื้อน้ำนี่มากิน
กินเดี๋ยวเหรอ เดี๋ยวก็ปวดฉี่
น้ำ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำมะพร้าวน้ำแตงโมบลูเบอร์รี่ หิวน้ำกัน
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก พี่ฝันอยู่นู่น พี่ฝันรอผู้สูงอายุอยู่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมี อันนี้เป็นสะพานลอยฟ้าให้เราขึ้นไปชมวิวด้านบน นะคะ ถ้าใครสะดวกเดินก็เดินชมวิวสวยๆด้านบนนะคะ อากาศไม่ได้ร้อนมาก มีลมพัดเย็นสบายใช่ไหมป๊า
ใช่ครับ
ใช่ครับ อากาศเย็นใช่ไหม
ไปดูข้างบนไหม
ก็ไม่เดินอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ฉันไม่เดินไง
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่ไหวไงฉันต้องปีนขึ้นไปนะ ฉันต้องหิ้วของ
ไม่ปีนเหรอ
ก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบน
เขามีทางขึ้นไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง มันก็ต้องขึ้นไปไง แล้วเราก็ต้องลงมาอีก
ไปดูเลย
เขาไปดูวิวข้างบนไง
มันง่ายกว่าข้างล่างป่ะ
พอกัน
เหรอ
แล้วแต่ไม่รู้ว่า
มันจะเห็นวิวสวยกว่าเปล่า
ทางขึ้นรถเข็นอยู่ตรงไหน
นี่ไงเรามาดูข้างในอ่ะ
อันนี้เป็นของไทย
บอกทางเข้าข้างใน
ก็นั่นแหละเข้าตรงนั้นนะมั้ง เข้าตึกอาคารนั้นอะ
ใช่ ใช่
แต่คนเยอะมากเลยนะ นี่หุบเขา ก็จะมีไดโนเสาร์ทักทายยกคอยาวยืดไปหน้าดำมาก
ย้อนแสงค่ะ
ย้อนแสงนี่
แสงต้องกำลังหันนะ
อันนี้หันปุ๊บ นี่รับแสงออร่าไม่มีเลยมืด มันกำลังค่อยปรับ 27 คนละ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องน้องเอวากันด้วยนะทุกคน
ใช่เอวาซีเคทคลับช่อง YouTube ช่องใหม่นะคะ ฝากผลงานของน้องเอวา เป็นเอวา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กับ เพื่อนๆ
และของเพื่อนนะคะเป็นการเล่าเรื่องนะ
ใช่ ใครเป็นแฟนคลับชิคชิคตัวยงก็
ฝาก ตามด้วย
ฝากติดตามด้วยเนาะ
แล้วก็ฝากน้องเอวาไว้ด้วยนะคะ
นะคะ ใช
เป็น
่
story ที่แบบว่า
เขาก็จะมีเรื่องราวอ่ะว่าเป็น
เรื่องเล่า
เออแล้วก็
เป็นการส่งต่อจากพี่ Brianna นะคะ
ใช่แล้วก็ไปดูว่าแต่ละ EP อ่ะเขาจะมีเพื่อนเป็นตัวอะไรหรือทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรบ้าง มีใครมาบ้างยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วตอนนี้เจ้าของช่องอ่ะ
สลบ
สลบไปแล้วค่ะเพราะเดินทางแต่เช้าเลยเราออกมากันตั้งแต่เกือบ
ใช่ ตื่น
ตื่นเช้ามากอ่ะเนาะ
คือตื่นเต้นไง
ตื่นเต้นไงนางตื่นตั้งแต่ตี 4
ตื่นเต้นตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5ไม่รู้ตื่นมาทำอะไรก่อน
ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวรอ <laughs> โดนแม่หลอก
มา
เพราะว่าไม่งั้นอ่ะคือนางก็จะไม่ตื่นเลยไงแล้วกว่าเราจะอาบน้ำแต่งตัวญี่ปุ่นเนาะเป็นญาติๆที่มาจากญี่ปุ่นนะคะก็พาเขามาเที่ยวที่สวนนงนุชกันปีใหม่
จ้างแล้วแล้ว
นะ โอเค
ทุกคนอ่ะไปเที่ยวปีใหม่ที่ไหนบ้าง ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
ก็ ใช่แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย เพราะอากาศเปลี่ยน
ใช่ ถูกต้องใครที่ไปเที่ยวเหนือ ก็ระวังเรื่องการเป็นหวัดหรืออะไรอย่างนี้นิดนึง
ขับรถขับลาก็
ให้ระวังด้วยใช่ค่ะ
ใจเย็นๆกันหน่อย ใช่รถมันเยอะเนาะเพราะว่าจริงๆอะพี่ฝ้ายไปต่างจังหวัดมาแล้วเมื่อวันก่อนเราก็เพิ่งกลับมาถึงนะคะวันนี้ก็เลยมาต่อ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงใน วันปีใหม่นี้นะคะ
ใช่ bye bye ค่ะทุกคน
บายไงก็ฝากผลงานของพวกเราด้วย ค่ะ
bye bye ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมไปกดไลค์ให้น้องเอวาด้วยนะ ช่องเอวา Secret Club ไปดูที่หน้าชุมชนได้เลยปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
bye bye ค่ะ
บายค่ะ